มาแล้วครับขบวน 415 นะฮะ วันนี้ก็ได้ GA 4540 เนี่ยทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้นี่น้องนุก็มาเล่นสถานีบ้านแฮดนะ นั่ง 416 มานะแล้วก็กลับ 415 นะฮะกลับอุดรนะครับ ตอนแรกเห็นว่าจะได้ 4546 นะแต่ว่า ได้ 4540 นะ
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ 415 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคายครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระเป็นสถานี เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถครับตลอดการเดินทางทั้งหมดที่ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณช่วงของระหว่างผู้โดยสารมีความสะอาด และสะอาด ที่สำคัญครับขอบคุณครับ
<laughs> บาย <laughs> เมื่อวานนั่งไปก็ ช่วงขอนแก่นหนองคายทางคู่นะก็ นั่งไปดูฮะก็เลย กำลังเริ่มสร้างแล้วนะกำลัง ใช้รถแมคโครรถ ปรับพื้นหน้าดินแล้วนะเมื่อวานนั่งไปนะ